อินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มีอ n นโนเวชัน Design และเอ็มพาเป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับหน้าที่ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิด Social Enterprise ครับโดยกลุ่ธ์ักงการตลาดครับเรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับและสำคัญที่สุดครับเราใช้แผนธุรกิจ ที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรมและนอกจากนี้ครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมเราตินได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกรรวมถึงพันธมิตรที่สําคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุนและผลิตวัตถุดิบซึ่งเป็นองค์ประกอบสําคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับเพราะความสําเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ